สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ที วี ทุกคนครับ เรามาดูกันในเรื่องของ LG กันบ้าง โดยมีข่าวลือสเปคของ LG G ห้า ครับ โดยจะมาพร้อมกับ Snapdragon 820 และกล้อง ยี่สิบเอ็ด ล้านพิกเซล เรียกได้ว่าเป็นข่าวลือล่าสุดสำหรับ LG G ห้า ครับ เรือธงตัวต่อไปของทาง LG ที่หลุดออกมาทางเว็บไซต์สังคมออนไลน์ของจีนอย่าง Weibo และสเปคก็ดูจะเป็นอะไรที่เดาได้ไม่ยาก แต่ว่ามันก็คือสเปคที่แรงที่สุดที่เป็นไปได้ในตอนนี้นั่นเอง โดยเจ้าของข่าวคราวนี้ใช้ชื่อว่า Siller ครับ ซึ่งกล่าวว่า LG G ห้า จะมาพร้อมกับขนาดหน้าจอ ห้าจุดหก นิ้ว ความละเอียด สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พิกเซล ชิปประมวลผลใช้ Snapdragon แปดสองศูนย์ ส่วนชิปกราฟิกจะเป็น Adreno ห้าสามศูนย์ กล้องหลังความละเอียด ยี่สิบเอ็ด ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้าให้ แปด ล้านพิกเซล และอาจจะมีระบบสแกนม่านตาติดมาด้วยนะฮะ แน่นอนครับว่าสเปคนี้แทบไม่ต้องบอกก็เดาได้ ไม่ได้มีอะไรที่น่าสนใจมากสักเท่าไหร่นัก คงต้องรอดูกันต่อไปว่าข้อมูลที่น่าสนใจจะออกมาเมื่อไหร่ครับ แต่คิดว่าอาจจะคงอีกสักระยะเลยทีเดียว เพราะทาง LG เองก็เพิ่งเปิดตัว LG วี สิบ ไป ด้วยลูกเล่นและสเปคที่น่าสนใจ งานนี้ LG G ห้า อาจจะต้องรอกันยาวกว่าเดิมก็ได้ครับ เพื่อจะได้มีไฮไลท์ใหม่ๆออกมาให้เหล่าสาวกได้แปลกใจกัน อย่าลืมกด Subscribe Channel SPECPHONE ที วี ใน YouTube แล้วก็เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆ สวัสดีครับ